ใหญ่โอเค สวัสดีค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว
กดไลค์กดแชร์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเนาะ สวัสดีลูกค้าชาลีคาร์ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาใหญ่นะคะ สาขาลิขิตชีวันเนาะ ตรงนี้นะคะเป็นสำนักงานใหญ่ของชาลีคาเลยนะคะ ส่วนสาขาที่สองก็คือสาขาสันผีเสื้อนะคะ จะรวมรถกระบะ แล้วก็มีรถเก๋ง เอส ยู วี อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมากเน้นเป็นกระบะเนาะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สาขาเทพปัญญานะคะ ลูกค้าที่ตลาดรถศรีอนันต์นะคะ แวะเข้าไปดูกันได้เลย
โอเค นะคะวันนี้นะคะมาไลฟ์กันนะคะประมาณสี่โมงสี่สิบเนาะ
ใช่ค่ะ
ซี ซีซี นะคะแล้วก็ วันนี้รถที่เป็น New In เข้าใหม่บอกเลยเรา test ได้กันแล้ว
ใช่
ชาชามันขับดี
<laughs> เรา test drive กันแล้วนะคะ
มาก
ดีทั้งรถดีทั้งราคาเลยนะคะ
ใช่ ใช่
บอกเลย
มีอึ้งนะคะบอกเลยว่ามีอึ้งนะ
ใช่แล้วค่ะ
กับรถราคาประมาณนี้นะคะแล้วก็การขับขี่นุ่มนวลมาตรฐานนะคะทั้งคนขับและผู้โดยสาร
ใช่ค่ะ
เอ
วันนี้ยกค่าย
อ
Honda มาให้เนาะพี่หญิงเนาะแบรนด์หลักยอดนิยมเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
ส่วนตัวชาก็ขับ Honda เหมือนกันนะ ก็คือชอบนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยเนาะตรงนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเราตรงนี้นะคะ อัปเดตรถ premium car กันนิดนึงเนาะ นี่ใครอยากได้แบบไหนนะคะ แวะเข้ามาดูกันได้นะคะเวลไฟนะคะ มีทั้งน้ำมันแล้วก็ไฮบริดเลยนะคะ ลูกค้า ตรงนี้เนาะน้ำมันล้วนไฮบริดล้วนนะคะ มีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ มีทั้งอันนี้ มีทั้ง เอ็กซ์ วัน แล้วก็ เอ็กซ์ โฟร์ ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Mini Cooper ก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นน้ำมันล้วนเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้
สวยงามมากคูเปอร์คันนี้
ใช่ น้องกบ เหมือนน้องกบมากเนาะ
ใช่นะคะ
แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ดี นะคะ เครื่องดีเซลนะคะ แล้วก็ ซี สองศูนย์ ดี อ่ะ ยกมาสองค่ายเลยนะคะ ติดกันตรงนี้นะคะ เครื่องดีเซลนะคะปะทะกันไปเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของเรากันดีกว่าค่ะพี่หญิง
สวยมากสวยมาก นะคะปะ
ใช่
ชาลีคาสาขาพรีเมียมนะคะลูกค้าค่ะวันนี้พบกับเราสองคนได้เลยต้นเดือนมาแล้วนะคะลูกค้าหลายท่านคนท่านไหนที่เงินเดือนออกแล้วอยากจะมาซื้อรถนะคะซื้อสดเลยง่ายดี
ซื้อสดเลยค่ะ
ไม่ใช่
รัวๆนี่
นะคะไม่ใช่นะคะแต่ก็คือหมายถึงว่า
ซี เอช อาร์ นะคะ เข้าใหม่ แวะนิดนึงนะคะสีแดง
ต้นเดือนก็จะมีอะไรดีๆเนาะอย่างวันนี้ New In ก็ดีทั้งหมดเลยที่ชาชาแนะนำ
ใช่อุ้ย MU-X พี่เราแอบไปดู MU-X ก่อนก่อนที่น้องจะกลับ
ค่ะ
วันนี้มี MU-X มาด้วยนะคะ ตัวใหม่ท็อปสุดเลยนะคะ โฟร์ wheel เครื่องเครื่อง สามพัน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ MU-X ตัวใหม่บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยลูกค้าค่ะ
อ๋อ
เฉพาะของแต่งนะคะ accessory แต่งออฟโรดแบบนี้บอกเลยมูลค่า สองแสนบวกบวกๆต้องมีนะคะสี่เลยมั้งเอาจริงๆให้ สี่แสนบวกบวกๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ที่สำคัญเป็นรถเชียงใหม่มือเดียวนะคะ สีดำดุดันสวยแบบนี้เลย ช่วงล่างชุดแม็กชุดยางต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญภายในสวยมาก ได้ภายในสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้เลยลูกค้าขา น้ำตาลแบบมัสตาร์ดคาราเมล
มัน มันไม่ใช่น้ำตาลมันไม่ใช่น้ำตาลเข้มแบบ
น้ำตาลคาราเมล
บี เอ็ม เนาะพี่หญิงเนาะ มันเป็นน้ำตาลแบบ เออ ช็อกโกแลต ใช่ช็อกโกแลตอ่อน
เอ อ
ไม่ใช่ dark choc นะคะ อันนี้เป็นแบบช็อกโกแลตนมอะไรประมาณนี้
ใช่ สายลุย
สวยมาก
สายลุย
บอกเลยใช่ค่ะ ชุดแต่งนี้เจ้าของเดิมบอกหมดไปประมาณสี่แสนหรือเปล่าพี่หญิงใช่ไหม
ค่ะ ประมาณสี่แสน
แค่ชุดแต่งนะคะ ลูกค้า นี่ เลขไมล์หลักหมื่นโลนะคะสำหรับคันนี้เนาะราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทนะคะ ราคานี้ได้ครบไปทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ป้ายทะเบียนนะคะ ป้ายทะเบียนนี้ไม่ได้ให้ไปด้วยนะคะ
เจ้าของเก่าเขาจะทำเรื่องคืนว่าเขาซื้อม่า
ใช
โอ้ป้ายแพงนะเนี่ย ลายแพนด้านี่แพงนะ
น่าจะ
หลัก
หลาย
หลายกระตัง
หกหลัก หกหลักไหมคะน่าจะประมาณหกหลักเลยเนาะ
ใช่แน่นอน อ่ะ ไฮไลท์ไฮใจ
ในส่วนของ ไฮไลท์ของเราวันนี้นะคะ Civic เอฟ เค นะคะ มีเข้ามาแล้วหนึ่งคันตรงนี้เนาะ เป็นตัว เอฟ เค นะคะ Hatchback ห้า ประตูเลยนะคะสำหรับคันนี้
สวยมาก
สวยมากเมื่อวานแอบขับแล้วตกใจนิดนึง
สปอร์ตเนาะชาชาเนาะ
ใช่ค่ะ ตกใจนิดนึง เพราะว่าเหมือนน้องมีเซ็นเซอร์รอบคัน
ออเลิศ
ใช่ไหม เพราะว่ามันติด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 ตลอดเวลาเลยอ่ะ มันเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะสำหรับในส่วนของคนขับนะคะอ๋อเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ปรับไฟฟ้าคู่หน้าไหมคะพี่
คู่หน้าเลยค่ะ
อ่า เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ push start แล้วก็มี cruise control มาให้นะคะ พร้อม paddle shift ด้วยสำหรับคันนี้ เน้นความสปอร์ตนะคะ ก็เป็นตัวท็อปมากกว่า อาร์ เอส ขึ้นมานิดนึง
แต่แค่ห้าก็เป็นห้า
แต่ว่าเป็น ห้า ประตูเนาะ ในส่วนของห้าประตู
มันคืออาร์ เอส
อาร์ เอส ห้า ประตูนะคะ ในส่วนของตรงนี้ สวยงามนะคะ นี่ มาดูด้านหลังกันเลยภายในเป็นสีดำนะคะสำหรับรถสีขาว
โอ้
ภายในเป็นสีดำนะคะสำหรับรถสีขาวเนาะนี่แฮชแบ็กห้าประตูนะคะ มีกล้องหลังมาให้เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กของเขาอันนี้คือแม็กเดิมจากโรงงานเนาะไม่ได้เปลี่ยนมานะคะ ในส่วนของ เอฟ เค ใช่
สวยสปอร์ตมากเลยอ่ะ
คันนี้ ปีอะไรนะคะพี่หญิง
เดี๋ยวดูปีก่อนนะคะคันนี้เป็นปีหกสองนะคะ
เดี๋ยวนะน้องไม่แน่ใจ หกสองเนาะรถปีหกสองสวยมาก
โอ้โห ราคานี้เหรอพระเจ้าปีหกสองเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ราคานี้ค่ะ
ลูกค้าขาจัดเต็มฟรีดาวน์เลยนะ
ใช่
บอกได้เลย
สวยมากหายากมาก
เอาจริงๆ หายากมากไม่ค่อยมีมาครั้งสุดท้ายที่เห็นนะ เกินหกเดือน
ใช่ค่ะใช่ใช่สีขาวเหมือนกัน
สีขาวหมายถึงสีขาวนะคะ อ่า แล้วก็เนี่ย
เนาะ
ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ออกห้างป้ายแดงล้านนะคะ
ล้านกว่ากว่า
ใช่
ล้านกว่ากว่านะคะ เพราะว่าตัวอันนี้มันเหมือนเป็น เอฟ ซี เนาะพี่หญิงเนาะแนว เอฟ ซี เลยพวกนี้ใช่ป่ะเป็น เอฟ ซี เนาะ
เอฟ เค เอฟ เค หนึ่งจุดห้า เทอร์โบคันนี้
ใช่ แต่ว่าแบบโฉมหน้าเอ่อแล้วก็จะกลายเป็น
ค่ะ
เอฟ อี ใช่ อ๋อ ใช่ไม่มี เอฟ อี ไม่มีห้าประตู แต่ว่าเป็นไฮบริด
อืม อันนี้เป็น Civic เอฟ เค ไปเลยนะจ๊ะ
ใช่ สวยมากแล้วก็คันนี้ที่เราได้ test drive ไปกันเมื่อวานนะคะ
ใช่
น้องนิ่งมากเลยอะ่ะ
สวยมาก New In เข้าใหม่ได้หนึ่งวัน
เรา เรากรี๊ดกันมากเลยเนาะพี่หญิงเนาะเมื่อวาน
ทำไมเขาใช้รถไม่มีรอยอะไรเนี้ย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช้รถไม่มีรอย
เออข้างในก็ไม่มี
จริง
ข้างนอกก็ไม่มีบอกเลยจึ้งมาก
ๆ รถเพิ่งลงเมื่อวานนะคะ ลูกค้าคันนี้สดใหม่มาก รถเพิ่งลงเมื่อวานใช้งานน้อยนะคะ ถึงแม้ว่าเลขไมล์จะหลักแสนโล แต่ว่าก็เป็นรถปีสิบหกนะคะ ปีนี้เข้าปีที่แปดอ่ารถเข้าปีที่แปดนะคะ เฉลี่ยแล้วก็ใช้ประมาณปีละหมื่นกว่าโลเนาะสำหรับคันนี้นะคะ แต่ว่าสวยมากบอกเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้ามี cruise control มาให้นะ เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ แต่ว่าไม่มีซันรูฟเนาะสำหรับคันนี้ แต่ว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ มาดูส่วนของด้านหลัง เบาะด้านหลังตรงนี้พับลงไปนะคะ ในส่วนของที่นั่งสองที่ด้านหลังนะคะ
ค่ะ ชาชาหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทปีหกหนึ่ง
นี่ ใช่ค่ะ
โอ้โห มากไปแล้ว ซี อาร์ วี ไม่ถึงเจ็ดแสน
ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะสำหรับ ซี อาร์ วี คันนี้นะคะ ขับนิ่มมากบอกเลยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเรา test drive มาแล้วนะคะ
พี่นึกว่านั่งรถราคาหลักล้านสี่ล้านห้า
ใช
ค่วามนิ่มนะคะ
แล้วสวยมาก มีกล้อง อุ๊ย พี่หญิงเขาใช้รถไม่มีรอยเลยจริงๆอะ
ใช่จริงๆแล้วรถมาใหม่ได้หนึ่งวันประเด็นคือเจ็ดที่นั่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะอย่าไปเกรง
มาใหม่หนึ่งวันน่ะ
นะชาดูประตูประตูดิเขาใช้น้อยแน่เลย
อู
มันไม่มีรอยเลย้นะเนี่ย เอาจริงๆ
อันนี้คือเรายังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะลูกค้า
แล้วเบาะคือสภาพดีมาก ไม่น่าเชื่อลูกค้าอยากซื้ออ่ะ
ใช่ คือใครฮอตแน่
เอาละ ฮอต
ฮอตแน่ คนจีนจะชอบมากเลยนะพี่
อืม เดี๋ยวเจอคันนี้ไม่ว่าจีนว่าไทย ขอบคุณค่ะ คุณพี่นะคะ ที่ติดตามนะคะ
สวยค่ะคุณพี่คันนี้
รถสวยสวยจริง คุณพี่สนใจนะคะ ฝากเบอร์ในช่องแชทได้เลยนะคะ หรือฝากเบอร์ไว้หน้าเพจก็ได้เหมือนกัน คันนี้นะคะ หกแสนกว่าบาทเท่านั้นเองไม่ถึง เจ็ดแสน สำหรับ ซี อาร์ วี ตัว สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ สวยมากสีดำ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ขับนิ่มนะคะ เมื่อวานพวกเรา test drive กันแล้วนะคะ
สวยกรี๊ดเลยค่ะ สวยกรี๊ดเลย
การันตีถึงกล้าพูดมันนิ่ม สวยมากรถไม่มีริ้วรอยรถลงได้วันเดียว
ว้า
ถ้าล้างสปาลูกค้าคิดดูจะสวยขนาดไหน
ว
เอาจริงๆสภาพภายในของเขานะคะ เบาะสมบูรณ์มากๆเลย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะคะสำหรับซี
เจ้าของเก่าดูแลดีมาก
อาร์ วี และลูกค้าได้ตัวนี้ได้ไปเป็นเจ็ดที่นั่ง เนาะได้ตัวเจ็ดที่นั่งเลยนะคะ เป็นตัว E แต่ลูกค้าก็จะเพิ่มเป็นเจ็ดที่นั่งมา ไปเพิ่มเป็นฝาท้ายไฟฟ้ากับตัวเบาะมาเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ
อ
หกแสนื
ม
แปดหมื่นเก้าพันบาท ซี อาร์ วี คันนี้นะคะ ลูกค้าขาอ่ะตัว E หน้าจอประมาณนี้
เจ้าของเก่าคือแบบว่าขัดเคลือบสีตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ใช่
รถคือดีมากเพราะว่ามีใบด้วย
ลากรถอีกแล้วอ่ะ
มีใบรับประกันด้วยการขัดเคลือบสีเนาะ ถึงว่ามันไม่มีร่องรอยการใช้งานอะไรเท่าไหร่ สวยมาก
คนรักรถนะลูกค้าค่ะบอกได้เลยว่าดูไม่ยากเนาะ ดูแบบนี้เลยนะคะมีการแบบเอาจริงๆสีดำปกติรถผ่านมาประมาณหกปีชาชามันต้องมีรอยขนแมวเยอะกว่านี้
ใช่ค่ะพี่หญิง ใช่ แปดปี แปดปีค่ะ
อ่าแปดปี มันต้องรอยเยอะกว่านี้
คือมันแบบ ลูกค้าดูแลดีมาก ขัด
ค่ะ
มีใบรับประกันที่ลูกค้าแบบเคยขัดสีเคลือบเงามาตลอดนะคะ ดูแลตลอดเลยสำหรับคันนี้เนาะ นี่นะคะ สวยงามมากเลย เอ๊ะ อันนี้มันจะได้แถมจากชุดแต่งโมดูโลนะ สวยมากนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ฮอตมากนะคะ บอกเลยคันนี้สวยมาก หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Civic เอฟ เค นะคะ มีเข้ามาแล้วที่ชาลีคาตอนนี้นะคะ หนึ่งคันนะคะ ใครหาอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ หายากมากสำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูคันอื่นๆ อัปเดตเข้าใหม่กันดีกว่าเนาะ ในส่วนของโซนด้านหน้าก็จะมีเป็น ซี เอช อาร์ สีแดงด้วยนะคะ ที่เข้ามาใหม่
ค่ะ
เลขไมล์หลักหมื่นโลนะคะ ก็คือหกหมื่น
หกหมื่นโล
โลเนาะพี่หญิงเนาะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ปี สิบเก้า เลยนะคะสำหรับ ซี เอช อาร์ ของเราคันนี้นะ
รถเชียงใหม่ด้วยนะลูกค้า
สวยมาก มันไม่ได้แดงแบบแดงตะโกนเนาะพี่หญิงเนาะ
ใช่ค่ะแดงแบบสวย
แดงเลือดหมูอย่างเงี้ย
และที่สำคัญคันนี้จัดหนักจัดเต็มชุด
ชุดแต่งใช่ไหม
แต่ง
ลูกค้าติดเพิ่มใช่ไหมคะพี่หญิง
แกบอกว่าหลายหมื่นอยู่นะแกไปทำอ่ะ
ใช่
ถ้วยรองมือนะคะประตูสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตหลังคือ
สวยมาก
จัดมาให้รอบคันเลยร้านเราขายเพียง หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะลูกค้าค่ะกับ ซี เอช อาร์ เอช วี High คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยราคาประเมินก็เยอะนะคะฟรีดาวน์ได้เลยแค่นั้นเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่สวยมากจริงๆสำหรับคันนี้นะคะ
ก็เป็นตัวท็อป
ลูกค้าคนเก่าเนาะ เอามา turn คันไหนออกไปก็คือ เอช อาร์ วี สีแดง
เอช อาร์วีสีแดง
ชอบมากแกชอบสีแดงแน่เลยพี่หญิงใช่ไหม
ใช่หนึ่งละแกบอกเลยแกปักหมุดตรงที่ว่าถูกโฉลกสีแดงชาชา
ใช่ค่ะ
ถูกโฉลกสีแดงหนึ่งแล้วก็พอเห็นตัว เอช อาร์ วี Hybrid ที่เข้าใหม่คันนั้นนะคะรถแบบโฉมโชว์รูมแล้วก็เป็นตัว
ใช่
อาร์ เอส ด้วยไมล์น้อย
สองหมื่นโล
สองหมื่น โล
ใช่ค่ะ
ไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมห้องโดยสารกว้างกว่าเดิมซื้อไปเอาใจคุณแม่คุณแม่แบบอายุเยอะแล้วอยากนั่งแบบ ยืดแข้งยืดขาได้รถอะไรอย่างเงี้ยซื้อไปเลย
แต่ ซี เอช อาร์ นี่ก็นิ่ม ขับนิ่ม
ใช่นิ่มมากดีมากแล้วมาตรฐานโตโยต้าลูกค้าไม่ต้องกังวลในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะมี
สวย
warranty จากศูนย์ดูแลให้สิบปี จัดไปจุก
จัดไปจุกๆเลยนะคะในส่วนของ
ๆแล้ว ไฮบริดอีกคัน
ใช่ไฮบริดอีกคันหนึ่งของเรานะคะ Altis เนาะสำหรับคันนี้นะคะ สวยมาก
ค่ะ สีดำ
Toyota Altis นะคะ เรียบเรียบแต่ว่าหรูๆเป็นคุณหนูนะ ติดคุณหนูนิดนึง
ค่ะ เรียบๆแต่ก็คือว่ามาตรฐานการใช้งานแน่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ เอาติดไม่พอติดไฮบริดมาให้ด้วย
สำหรับคันนี้เนาะ เหมือนจะเลขไมล์หมื่นห้าหรือเปล่าคะพี่หญิงหลักหมื่นมากกว่านั้นใช่ไหมนิดนึง
อ๋อมากกว่านั้นค่ะนิดนึงใช่แต่ปี ยี่สิบ นะชาชาปี สองพันยี่สิบ
อืม
นะคะ คันนี้นะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis ตัวนี้เป็นไฮบริดนะคะ บอกเลยว่ามาขายดีจุกๆที่ชาลีคาสีขาวสีดำเข้ามารอเนื้อคู่อยู่ตอนนี้เหลือสีดำสีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่เวลอสอันนี้หมื่นโลของจริงหนึ่งหมื่นห้าพันโล
เวลอส อ่า
โมเดลยี่สิบสามนะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยมาก
คันนี้นะคะ บอกให้เลยว่าลูกค้าขาเป็นรถฮอตฮิตมาก
ใช
แล้วโตโยต้าทำมาดีมากนะคะสำหรับตัวเจ็ดที่นั่งแล้วราคาประมาณนี้
่ ใช่ค่ะ
แล้วมาซื้อมือสองประหยัดไปด้วย ออปชั่นครบ Apple CarPlay ต่างๆ
ใช่
ปรับโฉมใหม่รูปแบบใหม่หมดแล้วนะคะ
สวยมาก นี่นะคะ กล้องรอบคันเลยนะคะเวลอสคันนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของ Innova ตอนนี้มีสีเทาเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ รถปี สิบเก้า เนาะ Hyundai เอช วัน นะคะ ก็มีอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับรถตู้นะคะ
ค่ะ
สวยช่ำ
Hyundai เอชวัน อ่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเซลล์ให้พิเศษนะคะ เหลือเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทอืม
แค่นี้เลย ชอบเลขสามหนึ่งหนึ่งสามนี่สวย
แคปไปเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้เซลล์หญิงให้โปรพิเศษเลยนะคะสำหรับคันนี้
ค่ะ เฉพาะในไลฟ์ลูกค้าที่ดูไลฟ์สดเอาไปเลยราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสน่สามหมื่นบาท
ใช
ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างลูกค้าขาได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้
จัดเต็มฟรีดาวได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ เวลไฟของเรารอดูซิใครจะเป็นเนื้อคู่ไทยหรือเทศ จะได้ครอบครอง
อ่าใช่ ไทยหรือเทศนะคะ คนจีนชอบมากมาดูแล้วแบบ
หาที่ไหนได้ แต่ก็อาจจะไปหาที่ไหนได้ไม่หลักหมื่นโล
ชอบกันมาก ใช่ ทั้งสองคันเลยเนาะพี่หญิงเนาะ
ใช่ค่ะ รถสวยนะคะ
สวยมากนะคะ มีทั้งไฮบริดและน้ำมันมีให้เลือกกันครบ
ค่ะ
อยากได้แบบไหนแวะเข้ามาดูสวยนะคะ อันนี้รถเป็นโมเดลปี สิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยสดนะคะ
สดยี่สิบเนาะคือสวยมากจริงๆลูกค้าซื้อ่ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะตอบโจทย์สายเดินทางที่แบบว่าหรูหราอยากนั่งสบายนะคะ
ใช หมาเห่าเลย
ซื้อเป็นของขวัญคุ้มมาก
คันนี้หมาเห่ามาหอนเลยนะคะหรูหรามากเลยสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่ ปังอ่ะ แล้วก็มีพวกพรีเมียมนะคะที่ยืนเรียงกันอยู่ด้านหน้าผู้เข้าประกวดเข้ารอบมาของเรา
ใช่ ผู้เข้าประกวดโอ้
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะคะ warranty บี เอส ไอ เหลือจุกๆ ไปถึงปี หกเก้า นะคะ ลูกค้าค่ะในส่วนของ warranty บี เอส ไอ ให้ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ อันนี้ก็เหลือเหมือนกัน ล้านสามแสน
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นบาท
ค่ะ
ส่วนลดสูงสุดคันนี้ถึง ห้าหมื่น บาทในไลฟ์สดนี้
ใช่
นะคะ
แล้วก็ในส่วนของ เอ็กซ์ โฟร์
ค่ะ
สองจุดเจ็ดห้า ล้านนะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ โฟร์ นะคะ ตรงนี้
ปีอะไรนะชาชา
เหมือนจะปี ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่หญิง
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่แหละนะ
ใช่
สวยมากเลยตัวนี้เป็น
สวยมาก
M Sport แท้นะคะ ชุดแต่งต่างๆนะคะ ลูกค้าคะ สายเดินทางสายลุยนะ สายที่แบบว่าชอบรถหรูแบรนด์ยุโรป แต่ขอเป็นตัวใหญ่ๆ นั่งสบายๆนะคะ feel แบบไม่ใช่รถสปอร์ต แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คันเล็กๆ
อ่า
แต่ขอแบรนด์ยุโรปอ๋อคันนี้ตอบโจทย์มาก เอ็กซ์สี่
ใช่ค่ะพี่
นะอีกนิดเดียวจะเท่าฟอร์จูนละ
อันนี้เข้าเช็คศูนย์ เข้าเช็คศูนย์มาเรียบร้อยนะคะสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนาะ มีป้ายการันตีอยู่ในรถเลยนะคะ ว่าเราเข้าเช็คศูนย์แล้วเรียบร้อยนะคะ เข้าเช็คกับศูนย์ บี เอ็ม โดยตรงเลยนะคะ ในส่วนด้านหลังเราไปอัปเดตดูรถด้านหลังกันดีกว่าเนาะ ช่วงนี้ก็ชาลีคาเรามีไลฟ์ TikTok ด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยละกันเนาะไลฟ์ TikTok นะคะ ส่วนมากจะประมาณอ่าบ่ายสองนะคะ
ค่ะ
บ่ายโมงถึงบ่ายสองประมาณนี้นะคะ มีน้องอาร์มแอดมินนะคะ กับน้องปานนะ มาไลฟ์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถด้านหลังกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้าใหม่บ้างนะคะ ในส่วนของรถด้านหลังเนาะ อ่าไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยยุ้ย
ลุยค่ะ โคโรนาครอสนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้มีทั้งสีขาวสีดำให้เลือกเลยนะคะ สองสี นี่ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง แคปออโต้นะคะ แคปรีโวแคปออโต้นะคะ มีตรงนี้หนึ่งคันเนาะ เป็นโมเดลปี ยี่สิบ นะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ จดทะเบียนยี่สิบเอ็ด
อันนี้ก็สุดปังเนาะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ
ใช่โอ
ตัวไฮไลท์ของเราสำหรับ Toyota Cab Auto นะคะลูกค้าขา
ใช่ค่ะ สวยมากเลย
ใครที่เป็นสายชอบรถกระบะแคป เอาไว้ขนของเอาไว้ค้าขาย แต่อยากจะให้คุณผู้หญิงนะคะ ขับได้
ใช่ขับได้ด้วยเนาะพี่หญิงเนาะอู้
โอ้โห สวยขนาดนี้ชาชาปฏิเสธได้ไง
ปฏิเสธได้ไงก่อนนะคะบอกเลย
สวยมาก
เลขไมล์สี่หมื่นโลใช่ค่ะ
ก็ใช่ไงรถสวยขนาดนี้ดูดิภายในอ่ะ
ใช่ ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะคะน้องน้องกลิ่นหอมมาก
โอ้ น้องรอเนื้อคู่นะคะ ที่จริงใจ
ใช่ค่ะรอเนื้อคู่ที่จริงใจอยู่นะคะ ให้มีกล้องหน้า อันนี้มันเป็นกล้องหน้าจากศูนย์เลยหรือเปล่า เหมือนจะเป็นกล้องหน้ามาจากศูนย์เลยนะคะ เหมือนปกติอ่ะ อ่ามีกล้องหน้ากล้องหลังมาให้ด้วยนะคะใช
เบาะใหม่ด้วยซื้อเบาะใหม่มาใส่ให้ด้วยนะจ๊ะ
่ สวยมากคันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะคะ คนที่ปฏิเสธไปก็เสียใจด้วย
<laughs>
นะคะ
Sorry
sorry ด้วย สวยๆ เดิมๆ เลยสำหรับคันนี้นะ เป็นตัวยกสูงด้วยนะคะ แคปออโต้ยกสูงนะคะ Prerunner
โอ เอ็ม จี มีกล้องถอยนะจ๊ะ บอกเลย
อุ้ยมีกล้องถอยมาให้ด้วย
liner เดิมๆ คุณพี่รถผ่านการใช้งานน้อยอีกแล้วดูได้เลยนะคะ
สวยมากคันนี้
โลโก้โตโยต้าอยู่ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยงัดแงะ ไม่มีรอยกรงเล็บสัตว์
ใช่ค่ะ ถึงจะเป็นโมเดลปี ยี่สิบ เนาะแต่ว่าก็ใช้งานน้อยมากบอกเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าคุ้มมากเลขไมล์สี่หมื่นโลอ่ะ เอาที่ไหนมาอีกนะคะ
ใช
ใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ
่
ตรงนี้เนาะใครจะได้เป็นเจ้าของที่จริงใจไปสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า
ซูบารุ
ซูบารุซูบาใจ
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ราคาเดียวในไลน์ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
เอา
เอาไปเลย
ก็รถเกินนะคะ ตรงนี้เนาะซูบารุมีหนึ่งคันนะคะ
ใช่ลดไปเลย
ตรงนี้
ราคาเดียวนะคะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของ Honda City นะคะตอนนี้มีครบทุกรุ่นเนาะ
อืม
City Hatchback นะคะ มีตั้งแต่รุ่น S Plus เอส วี แล้วก็ อาร์เอส
มีหมด
เลยนะคะ
โทนสีฟ้าลัมโบเออฉันแต่งเอง
ใช่ สีฟ้าแลมโบเหรอคะไม่ใช่เทาแลมโบ
ฟ้าแลมโบ <laughs> ฉันแต่ง
โทนสีฟ้าแลมโบ
ก่อตั้งโดยน้องจริงสีนี้
อ่าแล้วก็ในส่วนของ Honda Jazz นะคะ มี เอ้ย ไม่ใช่ อ๋อ Honda Jazz ก็มีเข้าใหม่ด้วยเนาะ
เออ
ใช่ไหม Honda Jazz เรามีเข้าใหม่มาเหมือนกันนะคะ
สี่แสนต้นๆ แจ๊ดอ่ะช่าช่า
ใช่ ใครหาอยู่รีบ
ค่ะ
บอกเลยใครหาอยู่นี่ต้องรีบแล้วนะคะ ซี เอ็กซ์ ห้า มีตรงนี้หนึ่งคันนะคะลูกค้า
อืม นี่ ซี เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ดี แอล เนาะ
นะตัวท็อปสุดเลยนะคะขับสี่
ใช่ขับสี่นะจ๊ะ
ว้าวซ่า แล้วก็ในส่วนของด้านหลังตรงนี้ก็มีทางรถติดจองด้วยนะคะ แล้วก็
อเวนซ่า
ใช่ อนุมัติรอรับแล้วด้วยสำหรับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะคะ แล้วก็รอจ่ายเงินสำหรับ ซี อาร์ วี นะคะ อ่าลูกค้ามาจำมาแล้ว
ไปแล้วรถน้องต้า
อ่ารถน้องต้าไปแล้วนะ คันนี้นะคะ บี เอ็ม ไม่ถึงหนึ่ง หนึ่งล้านนะคะ
ใช่นะคะ
ออกแล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Ford ป้ายแดงนะคะ เกียร์ออโต้สี่ประตู มีเข้ามาแล้วนะคะ ป้ายแดงเนาะ ลูกค้าซื้อเงินสดได้เป็น
ตัว Next Gen
ใครที่หาว่าอยากเป็นอ่าชื่อลำดับแรกของเล่มนะคะ
เออ
คันนี้เลย
ซื้อมือสองยังไง
ซื้อ ใช่
ให้ได้ป้ายแดง
ใช่แล้วค่ะ ชื่อลำดับที่หนึ่งจะเป็นของคุณ ถ้าคุณซื้อคันนี้นะคะสำหรับซื้อเงินสดเนาะพี่หญิงเนาะ
ซื้อสดก็ได้ซื้อไฟแนนซ์ก็เป็นลำดับแรกเพราะว่าตัว่นี้ยื่นเป็นชุดจดป้ายแดงมาอยู่เลยนะคะ
ใช่ ใช
ลูกค้าคะ
ใช่แล้วค่ะ
บอกได้เลยว่าคุณจะเป็นลำดับแรกในเล่มนะคะ ก็คือซื้อมือสองแต่ลำดับแรก
ใช
ผ่านการใช้งานถามว่าเยอะไหมไม่เยอะเลยเลขไมล์หลักพันหลักหมื่นโลแค่นั้น
่ ใช่ค่ะ คันนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันโล
เออ
แต่ว่าอีกคันนึงเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ที่
ค่ะ
เก้าพัน โลเท่านั้นนะคะ
อ่า
ป้ายแดงเหมือนกันแต่ว่าเป็นสีดำนะคะ
ใช่ค่ะ ตัว Next Gen ก็ใหม่ละ
สวยเช้งกระเดะ
หน้าใหม่อะไรใหม่
ใช่ หัวเดี่ยว โฟร์วิว
นี่
ใช่ไหม
หัวเดี่ยว
ใช่ไหมคะ หัวเดี่ยว โฟร์วิว นะคะ คันนี้
Spark สามจุดศูนย์ นะคะ single cab แบบนี้เลย
ใช่ เครื่อง สามพัน เลย สามพันเลย Xpander สีขาวก็มีอยู่นะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ หรือว่าจะเป็น Fortuner Leader คันนี้คะพี่หญิง
Leader คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่า หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท ส่วนลดจุกๆ สามหมื่น บาท ลูกค้าขา
สวยมาก
ได้ปี ยี่สิบสอง ตัว Leader G คันนี้นะคะ เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อ สองจุดสี่ นะโฉมใหม่ ใครที่ชอบแบบ Fortuner ใหม่ๆนะคะคุณพี่
ใช่ อันนี้มันโฉม Legender ไหมคะพี่หญิง
ปียี่สิบสอง คันนี้ ใช่โฉม Leader ปี ยี่สิบสอง นะคะ รถ สอง ปี เลขไมล์ สองหมื่น โล
โอ้
สองหมื่นโลใช้ปีละโลปีละหมื่นโล
โทษนะ โทษนะ
ปีละโลบ้าน <laughs> ขับปีละหนึ่งโล ปีละหนึ่งหมื่นโล
สักทีซินะคะ
เยอะ
นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามเดิมๆมาเลยนะคะ ยางบริสโตนมาเลย
ยางมียี่ห้อนะคะ
ยี่ห้อไทยไหมคะ
ไม่แบรนด์ไทยค่ะ แบรนด์ต่างชาติค่ะ นี
สวยสดนะคะ
่
ยางปียี่สิบสองเลยค่ะคันนี้มาพร้อมรถเลย
โอเค แล้วมีคันไหนอีกนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนจองบ้างไม่จอง
ใช่ส่วนมากติดจองรอปล่อยนะคะ
เซียนต้ายังว่างนะคะ ลูกค้าขา
รอลูกค้าที่จริงใจ
ลูกค้า ลูกค้าพี่พี่จริงใจ แต่ลูกค้าพี่จริงก็รอตังอยู่
อ่า
เมื่อเช้าทักมาบอกว่ารอตัง
โดนนะคะ โดนแน่ใครมาช้า
แสดงว่าไม่มาจำแล้วเข้ามาทีเดียวแน่นอนแบบนี้
ใช่เหมือนเมื่อวานนะคะ
เออ
ฟาดฟาดกันไปเลย
แน่นอน
รถในร้านมีเป็นร้อยคันนะคะ มาเจอคันเดียวกันชอบคันเดียวกัน
เนื้อคู่ที่แท้ทรู
ใช่ จ่ายเงินก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนนะคะ บอกเลย
ค่ะ ก็คันนี้นะคะ Toyota Sienna นะคะ ปีอ่า สิบเก้าจุดหกสาม ตัวนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โล ลูกค้าขารถมินิแวนครอบครัว รับลูกเดินทางบ้านไหนมีสวนะคะ
สวนะคะ
เอาขึ้นได้เลย
ประตูไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะสำหรับคันนี้เนาะประตูไฟฟ้าสองข้างเลยนะคะ
ขึ้นได้เลย
ขึ้นลงสะดวกง่ายนะคะ
ค่ะ ไฟฟ้าปิดเปิดสั่งตรงคนขับ่
ใช
นะคะ กดปิดกดเปิดง่ายแวนซ่าก็มีแนวนี้นะคะตัว E
แอทราด อันนี้เป็นแบบว่าแอทราดแบบเกียร์ดาหรือเปล่าคะพี่หญิง
แอดทาร์ออโต้ค่ะ
อ๋อออโต้เหรอคะ
ค่ะ คันนี้เซลล์ส่วนลดพิเศษไปเลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าค่ะ
อุ้ยจากสามแสนกว่าบาทเหลือสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
จาก จากสามสองเก้าหรือเปล่า สามหนึ่งเก้า อะไรประมาณนี้ เหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แอดทราดปี สิบเจ็ด เอ็ม จี มีนะคะ
นี่
สำหรับตัวเอ็มจี
เราให้ดูก่อนเลยของร้านเราก็จะมีการเช็คเครื่องยนต์ทุกวันนะคะ
ค่ะ
เช็คทำความสะอาดเนาะเช็คความเรียบร้อยของรถนะคะ เปิดห้องเครื่องดูได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถพาช่างเข้ามาเช็คได้นะคะ บริสุทธิ์ใจทุกคัน
ค่ะของเรามาตรฐานศูนย์นะคะ
บริสุทธิ์ใจทุกคันเลย
เช็คตรวจสภาพทั่ว่ไป
ใช
มีใบตรวจสภาพทั่วไปให้กับลูกค้าถ้าลูกค้าประสงค์ที่อยากจะได้ บางท่านมาซื้อนะคะโอ้ยน้องก่อนเช็คศูนย์อ่ะเอ้ยก่อนก่อนขายพี่อ่ะเช็คอะไรให้บ้างนะคะ เข้าศูนย์เช็คยืนยันให้พี่หน่อยได้ไหม คือแบรนด์ไหนแบรนด์นั้นมาตรฐานแบรนด์นั้นเลย อย่างโตโยต้าเซลหญิงก็ขอใบเช็ครายการจากโตโยต้าให้ Honda ก็ขอใบเช็ครายการจาก Honda ให้นะคะ หรือบางคันนะคะ มีการ service รอบระยะไมล์นะคะ ล่าสุดมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะคะ ตามมาตรฐานศูนย์ให้หมดลูกค้าหมดเลย นะ นิสสันมาร์ชนะคะ อีกหน่อยจะกลายเป็นรถในตำนานนะคะ เพราะว่าไม่ผลิตแล้ว
อืม
เออ ปิด อ่าเขาเป็น generation สุดท้ายแล้วค่ะ ปีเนี่ย ที่ไม่ผลิตแล้วนะคะสำหรับนิสสันมาร์ช
แต่คันนี้เหมือนจะเป็นจดปีหกห้านะคะพี่หญิงใช่ไหม
ใช่ ปีสุดท้ายแล้วรุ่นสุดท้ายละ
ใหม่มาก
Civic sale ไปเลยนะคะห้าแสนกว่าบาท
เซลล์ทุกคันช่วงนี้ขยันเซลล์มากนะคะ
ค่ะ Civic ที่ร้านมีหลายคันมาก เอฟ ซี อี แอล อะไรประมาณนี้ค่ะ มีเยอะมากเลย ส่วนสำหรับคันสุดท้ายวันนี้นะคะ ตัว เอ็ม จี ห้า สีแดง เอ็ม จี X นะคะ ปี หกห้า Sunroof เอ็ม จี ห้า ตัวท็อปแบบนี้หลังคา Sunroof แบบนี้เลย สี่แสนกว่าบาทลูกค้าขาซื้อได้นะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ลูกค้าอาชีพชัดเจนนะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ได้ปีใหม่ๆด้วยนะคะ ของแต่งครบ คันนี้เห็นชัดเลยว่าแต่งล้อแม็กมาเอาใจสไตล์วัยรุ่น นะ อ่ะประมาณนี้นะคะ โซนหลังของเราชาลีคาสาขาพรีเมียม หรือสาขาสี่แยกลิขิตชีวันนะคะ วันนี้เซลหญิงเซลชาชาพารับชมแนะนำกันไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามเพิ่มเติม inbox มาได้เลยนะคะ หรืออยากด่วนกดโทรเลยค่ะ เรามีช่องทางการติดต่อต่างฝากไว้ตามโพสต์ของเพจได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน